สวัสดีครับในวันนี้ผมจะพามา ดูแผน รายได้ MMS นะครับผมสรุปนะครับ หลังจากที่ ทำการหัก 10% เพื่อป้องกันเงินเฟ้อในอนาคตนะครับผม ก็มาดูกันนะครับ สมัคร 1 คนเนี่ย 1 user active นะครับผม เพราะ 1 คนเราจะได้ 3 user แต่ จะ active โดยอัตโนมัติ1 user ถ้าเกิดว่า เราหาเพิ่ม 4 คนก็จะ user ซ้ายขวาของเราก็จะ active ก็เป็น 3 user ดังนั้นการรับรายได้ก็จะคูณ 3 ทันที ถ้าเกิดไม่ ทำอะไรก็ ไม่หาเพิ่มก็จะเป็น 1 user active นะครับผม เรามาดูนะครับผม ถ้า ขึ้นผังเต็ม ABC แล้วนะครับ เรารับรายได้หลังจากนี้ ผัง A นะครับก็รอ 15 เดือนนะครับผมรับ เป็น15 เดือนรับ 98,000 นะครับ301 บาทนะครับผม เรามาดูว่าถ้าครบ 3 ผัง รับต่อคนต่อเดือน เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับผมใช้ระยะเวลาเนี่ยในการรับ ผัง A ผัง B ผัง C เนี่ย กี่เดือนกี่ปีนะครับผมก็ถ้าเกิด เต็มผังแรกนะครับผม แล้วก็ เราก็รอรับ 15 ชั้นนะครับ ก็ให้ครบ 15 ชั้นเราก็จะได้ 98,301 บาทนะครับผม สำหรับปีแรกของ 15 ของ ปีแรกของ 15 เดือนนะครับผม ก็ ผังแรกครบ 15 ชั้นใช้เวลา ประมาณ 1 ปี 3 เดือนนะ 1 ปี 3 เดือนเราก็จะได้รับเลยนะครับ 98,301 บาทนะครับ ส่วนผัง 2 นะครับ 16 ชั้น ใช้เวลาประมาณ 1 ปี 4 เดือนนะครับผม ในการรอรับรายได้ แล้วก็ ครบ ผัง 3 ครบ 17 ชั้น ใช้เวลา 1 ปี 5 เดือนนะครับ รวมเป็น 48 เดือนนะครับผม แต่ ในขณะนี้ถ้าเกิดว่าเราขึ้น ผัง A ผัง B ผัง C ไล่เลี่ยกันนะครับ ด้วยเงินที่เราทำในการยืมนะครับ ก็ อาจจะ 1 ปี 1 ปี 5 เดือนเราก็จะได้รับ3ผังครบเลยนะครับผม นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าหลังจาก มันก็ย่นระยะเวลาลงมานะครับผมถ้าเกิดว่าผังเราขึ้น พร้อมกันทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณสักปี 5 เดือนนะครับปี 5 เดือนก็ประมาณ 17 เดือนนะครับ เราก็ จะได้รับ ใน รถทั้ง3ผังนะครับรวมเป็น 546,667.2 บาทนะครับผม ก็ มาดู 1.3 ปีครบแล้วผังแรกมาดูผังแรกนะครับถ้าเกิด 1.3 ปีครบแล้วผังแรกนะครับเราจะได้รับหลังจาก เราลดไป 10% ทุกๆเดือนหลังจาก ปีที่15เราจะได้รับเต็มๆนะครับ 98,301 บาทหลังจากนั้นก็จะลดเป็น 10% 10% ไปถึง เดือนที่10ก็จะเหลือนะครับผม ก็จะเหลือ 9,830.1 บาทแล้วก็รับ 9,830.1 บาทไปทุกๆเดือนนะครับผม ตลอดชีวิตสำหรับผัง A นะครับผัง B เรามาดูผัง B ถ้าเกิด อันนี้คือเราแยกแบบ ขึ้นไม่ไล่เลี่ยกันนะครับขึ้น step ทีละ step นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไล่เลี่ยกันไม่มันจะใช้เวลาประมาณ1 ปี 7 เดือนนะครับผม ไอ้1 ปี 5 เดือนนะครับผมเราก็จะได้ครบทั้ง3ผังนะครับก็ไม่นานนะครับไม่นาน ก็เราก็กดเข้า จ่ายค่าแพลตฟอร์มทุกๆเดือนนะครับผม ให้ครบทั้ง3ผัง A B C นะครับ ก็ไม่เกิน2 ปีอ่ะคิดว่านะครับเราก็จะได้รับ ทุกๆเดือนเนี่ย 546,667.2 บาทไปทุกๆเดือนตัดไปตลอดชีวิตนะครับผม เอาเรามาดู ถ้าเราแยกผังนะครับเรามาดูผังที่2นะครับใช้เวลา 2.7 ปีนะครับครบ 2.7 ปีนี่รับ 58,000 นะครับผมไปทุกเดือน ครับ ส่วนผังที่3นี่4 ปีนะครับรับไป 54,000 บาท 546,667.2 บาทไปตลอดชีวิตนะครับผม เรามาดูอีกแผนรายได้ ผังหนึ่งที่เราลดไป 10% 10% นะครับผมไปถึง10 เดือนนะครับ ก็ตั้งแต่เดือนที่15ไล่ลงมาครับ ไปถึงเดือนที่24นะครับผม ก็ลดไป 10% 10% เราเริ่มต้นจาก 98,301 บาทนะครับ เดือนที่ 16 รับลดมา 10% นะครับลดมาจนถึงเดือนที่ 24 เราจะเหลืออยู่ที่ 9,830.1 บาทนะครับผมต่อเดือน แต่ถ้าเกิดเรารวมรายได้จากเดือนที่ 15 ไปถึงเดือน 24 ที่เราจะได้รับนะ 629,000 นะครับผมบาท 669,126.50 บาทนะครับผมก็เยอะอยู่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้แค่ 9,830 ทุกๆเดือนนะครับผังแรกผังที่2มาดูผังที่2ผังที่2ก็ ครบ 16 เดือนเราจะได้รับ 589,815 บาทนะครับผม ก็เดือนที่ 17 พอเดือนที่ 18 เราก็ลด 10% เราก็ลด 10% 10% ลงมาครับไปถึงเดือนที่ 25 นะครับก็เป็นเวลาระยะเวลา 10 เดือน เรามาดูนะครับหลังจาก 10 เดือนนี่ เดือนที่ 26 ขึ้นไปเราก็จะได้ 58,981.50 บาทต่อเดือนทุกเดือนเลยอันนี้นะครับผมหลังจาก 10% แล้ว เราจะได้ผัง2จะได้ประมาณนี้แต่เราดูยอดรวมนะครับตั้งแต่เดือนที่ 16 ถึงเดือนที่ 25 ซึ่งเป็นเวลา 10 เดือนเนี่ยเราจะได้รับทั้งหมดในผัง2นี่ 3.2 ล้านบาทนะครับผม เรามาดูผัง3นะครับผม ผัง3หลังจากที่เราลด 10% นะครับผม เราใช้เวลาผัง3เนี่ยใช้เวลาประมาณ 17 เดือนหลังจาก 17 เดือนเราจะได้รับเงินเนี่ย4.7 ล้านบาทนะครับผม 4.7 ล้านบาทเนี่ยประมาณเดือน 18 19 20 ไล่ลงมาไปถึงเดือน 26 เนี่ยเราจะลด 10% 10% จนเหลือ นะครับจนเหลือผังที่3เนี่ย 471,855.60 บาทต่อเดือน นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูว่าเดือนที่ 17 ไปถึงเดือน 25 26เนี่ยซึ่งเป็นระยะเวลา 10 เดือนของผัง C เนี่ย เราจะได้รับทั้งหมดเท่าไหร่ก็25 ล้านจุด9ล้าน25.9 ล้านบาทนะครับโอ้โหเยอะฮะ ก็ ดูแล้วนี่ ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็โอเคทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่า อันนี้เฉพาะที่เราที่อธิบายมาก็คือ เฉพาะแค่1 user นะครับผัง1ผัง2ผัง3ทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดเรามี3 user เราจะได้รับหลังจาก 10% หลังจาก 10 เดือนแล้วหัก 10% หลังจาก 10 เดือนแล้วเนี่ยทั้งผัง1ผัง2ผัง3นี่ เราจะได้รับเท่าไหร่นะครับผม ก็ จริงๆตรงนี้ผิดนะครับเดี๋ยวผมต้องแก้แล้ว ทีนี้มันต้องเป็น 471,855.60 นะครับ 471 471 471855.60 คูณ3นะครับ เราจะได้รับ 1.4 ล้านนะครับ คูณ 3 1.4 ล้านนะครับผม เราจะได้รับ 1.4 ล้านนะครับ ไม่ใช่เท่านี้นะครับ อันนี้ผิดนะครับ ผมต้องแก้เลย โอเค หลังอันนี้ก็คือหลังจาก 10% แล้ว จะเป็น 471 นะครับ 855.60 คูณ 3 นะครับ ก็จะได้ 4 นี่เท่าไหร่นะครับเมื่อกี้ 1415566.8 6.8 นะครับ ก็ จะเป็น 1.4 ล้าน บาทต่อเดือนนะครับผม อันนี้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ผมลบไปนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอทำคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ